สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะอยู่ที่สวนอังกฤษหน้าบ้านค่ะ หลายคนน่าจะคิดถึงสวนกุหลาบเนาะ ก็เลยอยากจะพามาเดินดูกุหลาบนิดนึง วันนี้ก็พอจะมีบานเยอะอยู่นะคะ ก็ช่วงนี้นะคะ อากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นนะคะ ช่วงเช้าแต่กลางวันก็กลับมาร้อนอีกรอบนะคะ แล้วก็สังเกตได้ชัดเลยค่ะว่าจะเริ่มแห้งแล้วนะคะเนี่ยค่ะ โซนที่มีหญ้าแล้วก็ต้นไม้ด้านหลังนะคะ จะเริ่มแห้งแล้วก็ใบร่วงแล้วนะคะก็ส่วนของเรานะคะก็ยังรดน้ำปกติอยู่นะคะ วันละสองรอบนะคะ ก็เดี๋ยววันนี้จะพาเดินดูกุหลาบละกัน งั้นเดี๋ยวพาเริ่มเดินดูจากฝั่งนี้เนาะ เพราะว่าวันนี้น้องโรบบานแล้วค่ะ นี่ค่ะ มาเริ่มจากฝั่งนี้เลยนะคะ ก็ยังบานไม่เต็มที่นะคะ ก็ตรงนี้นะคะ ใครที่เห็นเราย้ายมาตั้งแต่แรกเนาะ แล้วก็อาจจะยังรอชมอยู่ นี่ค่ะ บานเยอะแล้วนะคะ ก็ก่อนหน้านี้ยังไม่ค่อยได้พาดู เพราะว่าเขาแบบว่าค่อยๆบานทีละหน่อยอะนะคะ ตอนนี้ก็บานเยอะแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ จะมีช่อตรงนี้นะคะ ก็เราไม่ได้เข้าสวนข้างหน้าบ้านนี้มาสักพักแล้วแหละ เพราะว่ามัวแต่ไปแบบว่าทำหลังบ้านนะคะ เดี๋ยว นี่ค่ะ ดอกจะเล็กนิดนึงนะคะ แต่ก็เป็นทรงถ้วยสวยเลยนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ ข้างล่างนี่ก็มี <laughs> เดี๋ยวนะ เนี่ยค่ะ ยังไม่บานเท่าไหร่ แล้วก็จะมีตรงนี้ช่อหนึ่งซึ่ง เอ่อ เดี๋ยวนะ มันมีสองช่อดีเนาะ จะมีตรงเนี้ยที่บาน แล้วก็ตรงนี้กำลังจะออกดอกตูมนะคะ ตรงนี้เป็นกิ่งกระโดงค่ะ ดอกเลยเยอะหน่อยนึง ด้านล่างก็มีนะคะ ตรงนี้ค่ะ โอเค น้องโรบโอเคนะคะ ก็อยู่ในช่วงระหว่างการฟื้นกลับมานะคะ ฝั่งนี้ค่ะ ต้นไทรปัตตาเวีย เอ้ย ไม่ใช่ พูดผิดอีกละ เข็มปัตตาเวีย ตอนนี้ดอกออกเยอะเลยนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ จะตัดก็แบบไม่กล้าตัดเสียดาย เพราะว่าเขากำลังสวยเลยค่ะ เนี่ยค่ะ ดอกสีแดงๆ เต็มเลยค่ะ ผึ้งก็ตอมเต็มเลยนะคะ ผึ้งตัวเล็กๆ สวยมากๆด้านล่างนะคะ อัปเดตนิดนึง อ่า ดอกอะไรนะ เดซี่นะคะ สีขาว ตอนนี้เริ่มจะเต็มละ ใครที่ดูตั้งแต่แรกที่เห็นเราปลูกนะคะ น่าจะเห็นตั้งแต่ต้นเล็กๆเนาะ ก็เนี่ยค่ะ เราตั้งใจอยากจะให้เขาเต็มใต้ต้นเข็มปัตตาเวียเลยนะคะ ตรงนี้แห้งเพราะว่า อ่า รดน้ำทีไรน้ำไหลออกตลอดเลย อืม ฝั่งนี้ไม่ค่อยสวยผ่านๆไปอย่างรวดเร็วแล้วกันเนาะ แล้วก็จะมีต้นนี้เวอร์บีน่าเลื้อยนะคะ ก็จะมีใบไหม้นิดนึง เพราะว่าโดนแดดมันมีวันหนึ่งเราลืมรดน้ำ แต่ไม่เป็นไรเพราะว่าเขาก็ยังโอเคอยู่ นี่ค่ะ สีสวยมาก จะมีสีม่วงด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมารดน้ำให้ชุ่มๆ แล้วก็น่าจะโอเคแล้วค่ะ แล้วก็ข้างหลังหญ้านี้เดี๋ยวเราจะต้องมาตัดแต่งแล้ว เพราะว่าเริ่มจะแบบว่า ฟู ฟูแล้วก็แบบว่าไม่ค่อยเป็นทรงสวยๆเหมือนน้ำพุละ เดี๋ยวเราต้องตัดแล้วก็ไม่แน่เดี๋ยวอาจจะแยกกอออกมาไปปลูกหลังบ้านค่ะ แล้วก็ด้านหน้าตรงนี้ ต้นนี้ยังอยู่นะคะ ต้นพระจันทร์ครึ่งเสี้ยวค่ะ ที่ลงดิน ค่อยๆ ค่อยๆฟื้นกลับมา ต้องใช้เวลาสักพักหนึ่ง ตรงนี้เรายังไม่ได้เข้ามาถอนวัชพืชเลยนะคะ เริ่มจะขึ้นมาแล้วเหมือนกัน ตรงนี้ Golden Celebration ช่วงก่อนที่ออกสวยมาก ตอนนี้เขาดอกหมดไปแล้วค่ะ ฝั่งนี้ก็ดอกไม้สวยงามเลยนะคะ จะมีต้นผีเสื้อ เราก็พยายามอยากจะให้เขาโตนะคะ เนี่ยตอนที่เราลงต้นแรกอะแป๊บแป๊บเดียวเองนะ พุ่มโตขึ้นเยอะเลยค่ะ ตอนแรกเขาจะพุ่มเล็กๆอะนะคะ ใครอยากรู้ว่าพุ่มเล็กขนาดไหนต้องย้อนกลับไปดูวิดีโอตอนปลูก วันนี้มี คือเขาก็บานมาสักพักแล้วแหละ ต้นนี้มงหมาดค่ะ บานนานเหมือนกันนะ แต่ว่าใกล้จะโรยแล้วแหละ สีเขาจะเป็นสีม่วงๆลาเวนเดอร์นิดนึงค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ ด้านหลังเราตัดแต่งไปคราวก่อน แองเจโลเนีย เริ่มจะกลับมาละ แล้วก็ข้างหลังมีผกากรองนะคะ ออกดอกแล้วค่ะ ต้นนี้ แอบมาปลูกสัก เป็นเดือนหลายเดือนแล้วแหละ แล้วก็เขาต้นเล็กไง เขาก็ค่อยๆโตมา สุดท้ายอยู่ดีๆก็โผล่ขึ้นมาเลย เพราะว่าออกดอกนะคะ ก็คือต้นนี้ความจริงอยู่ตรงนี้มานานแล้วแหละ แต่เราไม่ค่อยได้พูดถึง เพราะว่าเขาต้นเล็ก อ่า แล้วก็ด้านหลังจะมีซาเวียฮัมมิ่งเบิร์ด นี่ค่ะ ดอกสวยน่ารักมากๆ อ่า กุหลาบวันนี้จะมีชาลอตค่ะ อันนี้ก็น่าจะบานตั้งแต่เมื่อวานละ อืม ชาลอตน่าจะค่อยๆแบบโรยไปแล้วแหละ แล้วก็อ่าก่อนหน้านี้เขาบานเยอะไงคะ อ่า เดี๋ยวนะ มันจะมีมูแรงเนาะ เดี๋ยวเราเข้าไปข้างใน เดี๋ยวเดินเข้าไปก่อนนะ นี่ค่ะ หญ้าแดงเม็กซิกันเริ่มโตแล้วนะ ที่เราตัดแต่ง ตัดแต่งจนต่ำเลยอะค่ะ อ่า มูแรง คือบานๆโรยๆอะนะคะ <laughs> นี่ค่ะ แดดจ้ามากเลยนะ อันนี้กำลังจะบาน แล้วก็มีที่แบบบานไปแล้ว อันนั้นก็สูงมากเลยอะถ่ายไม่ถึง เดี๋ยวนะ คือมีเยอะนะคะ แต่ว่ามันถ่ายไม่ถึงอะ อันนี้สีส้มสวยมาก ตรงนี้จะมีอ่า Lady of Mackin นี่ก็เหมือนบานไปหลายวันแล้ว คือเราไม่ได้เข้ามาสวนหน้าบ้านเท่าไหร่ไงคะ มันก็เลยไม่ทันได้เก็บภาพตอนที่เขาสวยๆเนาะ แต่ว่า Lady of Mackin นี่ก็กำลังตูมมาเต็มเลยค่ะ คือเขาออกเรื่อยๆเลยนะ ตรงนี้จะมีชาลอต พรุ่งนี้น่าจะบาน อันนี้กำลังตูมอยู่ ดูอย่างนี้สวยมากเลยค่ะเนี่ย แนวเนี้ย ตรงเนี้ย จะมีผีเสื้อ แล้วก็มี ซาเวียฮัมมิงเบิร์ด คอรัลนิมนะคะ ตรงนี้จะมีกุหลาบอีกนิดนึง ช่วงนี้แดดจ้าหน่อยนะ ใกล้จะเที่ยงแล้วค่ะ อันนี้จะมีอับราฮัมดาร์บี้ค่ะ นี่ช่อใหญ่ตรงนี้ มีหลายดอกเลยค่ะตรงนี้ แล้วก็จะมี Radio Time ค่ะเนี่ย กำลังทยอยบาน ดอกตูมเต็มเลย ต้นนี้โตเยอะมากๆเลยนะคะ Strawberry Hill เดี๋ยวเราต้องมาแบบคิดว่าเราจะเปลี่ยนซุ้มดีไหม คือเหมือนซุ้มเขาเล็กไปเลยอะ ดูสิ สูงขึ้นไปเยอะมากอะ มีดอกให้ดูไหม มีดอกด้วยค่ะ เดี๋ยวพาไปดู เดี๋ยวนะ สวยบ้างไม่สวยบ้างนะคะ ช่วงนี้ใบก็มีรามีจุดบ้างนะคะ เดี๋ยวนะ โอ้ย หนาม นี่ค่ะ Strawberry Hill สีจะแบบหวานๆนิดนึง เดี๋ยวขอดม อืม หอม หอมแบบหอมหวานนะคะ เห็นนะ เห็นชัดไหม กลัวมันย้อนแสง โอเค ต่อไป อ่า จะมีต้น อันนี้อะไรนะ หญ้าแดงเม็กซิกันเนี่ยค่ะ ต้นนี้ต้นใหญ่เลยนะ เราตัดแต่งเริ่มที่จะฟื้นกลับมาละ แล้วตรงนี้จะมี <laughs> ซาเวียฮัมมิงเบิร์ดขึ้นเองค่ะ เนี่ยสวยมาก เนี่ย ดูสิคะ ออกดอกแบบสวย ไม่ได้ปลูก แบบไม่ได้ปลูกเลยนะ เขาเมล็ดร่วงแล้วขึ้นเอง แล้วก็ปล่อยเลย เพราะเราชอบต้นนี้มากๆ นี่ค่ะ สวยสุดๆ คือเหมือนแบบว่า เหมือนมีอะไรมุ้งมิ้งในสวนน่ะ สีก็ละมุน ตรงนี้จะมี แองเจโลเนียนะคะ สีชมพู ตอนนี้เราปักชำนะ ถ้าใครจำได้เนาะ เรา เรา เราบอกว่าเราเอาแองเจโลเนียเนี่ยมาปักชำข้างหลัง เดี๋ยวเราจะได้ย้ายไปปลูกหลังบ้าน โอ้ย ข้างล่างมี <laughs> อีกดอกหนึ่ง อันนี้ตัว Strawberry Hill ค่ะ นี่ค่ะ อ่า ตรงนี้จะมี เกอร์ทรูด เจ็คเกิล เจ็คเกิล <laughs> พูดชื่อยากจัง อันนี้หอมแรงนะ โอ้ หอมแบบ หอมแรงทะลุปอดมาก อันนี้ค่ะ ต้นนี้นะ อ่า เดี๋ยวต้องเดินดูอะไรที่สามารถไปจากตรงนี้ได้เดี๋ยวจะไปเลย <laughs> อันนี้จะมี อะไรนะ Lady of Shalott เนี่ยค่ะ นี่น่าจะบานแต่เมื่อวานละ สวยมาก หอมกลิ่นผลไม้ แรงมากๆ โอเค พอละตรงเนี้ย เดี๋ยวจะเดินออกไปข้างหน้า ตรงนี้จะมี เอิ่ม กล้วยไม้ดินยังอยู่นะคะ อุ๊ย แต่ว่าต้นนี้สวยมากเลย Salvia Hummingbird โอเค งั้นเดี๋ยวเราเดินออกไปเริ่มใหม่จากข้างหน้านะคะ ต้นนี้ต้นสนสีฟ้า สนบลู ที่เอาไปปลูก เอ่อ ข้างหลังบ้านนะคะ แต่หลังบ้านตอนนี้ยังต้นเล็กอยู่ ตรงนี้จะมี เอ่อ กุยช่ายประดับ หรือกุยช่ายฮาวาย มีหลายชื่อเหลือเกิน นี่ค่ะ ดอกน่ารักมากๆ กอใหญ่มากเลยนะ ใครที่ทันดูตอนเราแยกกอเขาอะค่ะ เนี่ย เทียบกับมือ ใหญ่ขึ้นมาแบบหลายเท่าเลยอะ โอเค เดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อน อืม ย้อนกลับมามุมเดิมปุ๊บ เนี่ยค่ะ สวยมาก กระหล่ำประดับของเราหรือปูเล่นะคะ ก็ปลูกไปสองเดือนแล้วค่ะ แล้วก็ตอนนี้เขาสูงขึ้นนะคะ เหมือนที่เราเคยบอกอะ พอเขาสูงขึ้นเนี่ย ข้างล่างมันจะมีที่ เราก็เลยเอาต้น อ่า ไดคอนดราซิลเวอร์ฟอล มาลง อยากจะให้เขาเลื้อย ตอนนี้ก็ยังอยู่นะคะ ยัง ยังค่อยๆเลื้อยอยู่ ตรงนี้แห้งนิดนึง น่าจะไม่ค่อยได้โดนน้ำ นี่ค่ะ กระหล่ำประดับ สีสวย ใบใหญ่มากเลยนะ ดูดิ เทียบกับมือ แล้วแบบโชคดีมากๆที่แบบไม่มีหนอนกินเลยอะ คือใบสวยมากๆ ลงปลูกมาได้สองเดือนค่ะ เริ่มจะร้อนแล้วนะเนี่ย ใกล้จะเที่ยง แล้วก็ด้านหลังสังกรณีนะคะ ยังเล็กอยู่ค่ะ ก็เราก็ให้เวลานะคะ เพราะว่าเวลาเราปลูกต้นไม้เนี่ย เราก็กะจะดูยาวๆ ดูนานๆ นี่ค่ะ สีส้มสวย อยู่ใกล้กับไอ้ดอกเนี่ยค่ะ จะสวยมากๆเลย สีเขาอะ กุยช่ายประดับ ต้นนี้กับต้นนี้กุหลาบกำลังตูมค่ะ ต้นนี้รู้สึกว่าจะแครี่ และต้นนี้ดิออนวิกมาเป็นช่อเลย รอบเนี้ยดูดิ ช่อใหญ่ แล้วก็วันนี้มีจูดบานนะคะ จูด จูด The Obscure อุ๊ย มีผึ้งด้วยค่ะ นี่ ผึ้งชอบมาก อันนี้หอมแรงนะคะ สีสวยมากๆเลยค่ะ เราชอบคือสีเขาละมุนน่ะ ผึ้งก็ชอบค่ะ ไม่กล้าดม ไม่อยากรบกวนผึ้ง <laughs> โอเค ตรงนี้จะเอา Osteospermum นะคะ เราเอามาลงตรงนี้สองต้น นี่ค่ะ อันนี้คือต้นที่ซื้อมาใหม่นะคะ ซูม สีสวย แล้วก็จำได้ไหม ต้นที่เราปักชำอะ เราเอามาลงตรงนี้ยังอยู่นะ แต่มันไม่ค่อยสวย <laughs> โอเค แล้วก็ตอนนี้เราตัดสินใจละว่าเจเน็ตจะต้องออก เพราะว่าไม่ไม่มีดอกเลย เราไม่รู้ว่า เขาเป็นอะไรหรือเขาเป็นต่อกุหลาบป่าเทคโอเวอร์แบบว่ากุหลาบจริงหรือเปล่า ต้นนี้เดี๋ยวจะเอาออกนะคะ โอเค ต่อไป อืม ตรงนี้ Russian Sage ยังไม่ออกดอก ก็จะมีพวกซาเวียเนี่ยค่ะ ที่แบบว่าออกแซมๆนะคะ เพราะว่าเขาแบบว่าเมล็ดร่วงเนาะ ตรงนี้ก็จะมี Verbena Serenity ซึ่งเดี๋ยวต้องการการตัดแต่งแล้วล่ะ เพราะว่าเริ่มจะ เลื้อยแล้วก็แบบว่าเหมือนจะเขียวเฉพาะข้างบนและข้างล่างจะเริ่มแบบว่าน้ำตาลแล้วค่ะ แต่สวยนะ เวลาแบบเลื้อยมารวมกันกับผีเสื้อเนี่ยค่ะ ดูมีสีสัน แล้วก็ด้านหลังเป็นแองเจโลเนียสีม่วงนะคะ ตรงนี้มีสามต้นนะ หนึ่ง สอง สามพันแองเจโลเนียเซเรนิต้า เอ้ยไม่ใช่เซเรนาค่ะ จะเป็นพันธุ์สูงนิดนึง เดี๋ยวซูมให้ดู นี่ค่ะ ดอกน่ารัก นี่ค่ะ ดอกเยอะมากๆ โอเค ต่อไปกุหลาบนะคะ นี่ค่ะมาละ อ่า ที่มีดอกเยอะๆนะคะ Gentle Hermione แล้วว่าของเราสูงประมาณเมตรแปดสิบแล้วอะ <laughs> สูงมากอะที่อ่ากิ่งที่สูงที่สุดนะคะ นี่ค่ะ ที่บานแล้ว อันนี้บานแต่เมื่อวานแหละ หอมแรง เดี๋ยวนะขอดม ใช่ค่ะ หอม หอมแรงมาก Gentle Hermione เป็นดอกของเดวิดออสตินนะคะ ค่ายเดวิด โอ้โห ผึ้ง คือแบบกำลังสนุกสนานกับการดูดน้ำหวานของ Gentle Hermione มากๆ และด้านข้างก็จะมี Lady of Shalott อยู่ใกล้กันค่ะ ตรงนี้เริ่มจะโรยละ แล้วก็เดี๋ยวมีดอกตูม ตรงนั้นก็มีดอกตูม ด้านหลังเซนสวีตันก็มีแบบว่ายอดแดงๆเต็มเลยนะคะ โอเคมาต่อฝั่งนี้นะคะ ฝั่งนี้ โรยไปละ แล้วก็จะมี ลาเกอร์เฟลนี่ก็โรยไปละ ไม่ทันได้ถ่ายเพราะว่ามัวแต่ไปอยู่หลังบ้าน <laughs> ตรงนี้จะมี Russian Sage ค่ะ นี่สวยมากๆ กลิ่นหอมด้วยนะ เราจับแค่นิดเดียวแค่นั้นแหละ แล้วแบบหอมติดมือไปในบ้านเลยแหละ ข้างหลังยังไม่มีบานนะคะ วันนั้นจะมี ต้นนี้บานแต่ไม่ทันละฮาโลคา อืม The Wedgwood ก็ยังไม่บานค่ะเนี่ย แต่จะมี Olivia Austin อันนี้ดูแห้งๆนิดนึงเพราะว่าน่าจะไม่ค่อยได้โดนน้ำเท่าไหร่ เวลาเรารดน้ำมันไม่ถึง เนี่ยค่ะ ข้างหลังเริ่มแห้งละ แต่เดี๋ยวเราจะมาเคลียร์ข้างหลังนี้นะคะ ปีนี้ ด้านหลังนี่ค่ะ เดี๋ยวนะ ขอเอาที่โรยออกก่อน เราก็แข่งกับอากาศแข่งกับเพลี้ยความร้อนกว่าการจะทำให้กุหลาบสวยก็ยากนะช่วงเนี้ย เนี่ยค่ะ อันนี้ Olivia Austin Rose ค่ะ เดี๋ยวขอดมหน่อยนะ โอ้ หอมชื่นใจมากๆเลย นี่ค่ะ มาเป็นช่อเลยค่ะ แล้วก็ออกมาปุ๊บ ตรงนี้เราก็จะมีโรสลิน บานไปละรอบนึงนะคะ ยังเหลือ เหลืออีกนิดหน่อย ใบเขาเหลืองนิดนึง แล้วว่าคงต้องมาใส่ปุ๋ยแล้วล่ะ เพราะว่าตรงนี้แห้งมาก ตรงนี้เวลารดน้ำไม่ค่อยโดน ที่เราต่อสายไว้เรายังไม่ได้ ยังไม่ได้ต่อน้ำอัตโนมัติเลยนะคะ ก็คือมารดน้ำสปริงเกอร์เอา เนี่ยค่ะ ด้านหลังตรงนี้เดี๋ยวเราจะมาทำใหม่ปีนี้นะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ยังไม่ได้เคลียร์ มัวแต่เคลียร์หลังบ้าน นี่ค่ะ วัชพืชมาละ แต่ก็ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวมาถอนแป๊บเดียวก็ได้ละ อันนี้จะไม่ปล่อยให้มันแบบว่าออกเยอะเนี่ย มาละเขียวๆ อันนี้ก็ยังไม่ได้ลงเลยเหี่ยวแล้วจะตายแล้วเนี่ย โอเค ฝั่งนี้ยังไม่มีกุหลาบนะคะ แต่ว่ามีตูมเยอะเลยค่ะ อย่างเงี้ย เดี๋ยวสักอาทิตย์หน้าน่าจะเริ่มมี ฝั่งนี้ที่รกๆ อืม มีกุหลาบบานนิดนึง จะมีโนวาลิสค่ะ สีม่วง ตรงนี้ยังไม่ได้ทำอะไรนะคะ นี่ค่ะ คืออากาศเริ่มแห้ง แห้งแบบเห็นได้ชัดเลยค่ะ แต่ก็สวยนะ <laughs> โอเคค่ะ สำหรับวิดีโอนี้ก็มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยว อ่า ยังไงตอนเนี้ย ช่วงเนี้ยอาจจะต้องไปเคลียร์หลังบ้านก่อน แล้วเดี๋ยวถ้ากุหลาบบานเพิ่มเราจะมาถ่ายให้ดูอีกทีนะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ